คนบันเทิงชาวเน็ตชื่นชมความน่ารักซัพพอร์ตอ๊อฟพงษ์พัฒน์อยู่ช่วยงานตั้งแต่เริ่มพิธี ในงานสวดอภิธรรมคืนแรกแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์แม่ของพระเอกหล่อบอยปกรณ์หลังจากก่อนหน้านี้ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา บอยปกรณ์ออกมาแจ้งข่าวเศร้าได้สูญเสียคุณแม่พร้อมกับเผยกำหนดการสวดอภิธรรมและฌาปนกิจที่วัด พระศรีมหาธาตุวรวิหารบางเขนศาลาเกษณีซึ่งหลังจากย้ายร่างคุณแม่งามทิพย์มาไว้ที่วัดแล้ว บรรดาคนบันเทิงต่างเดินทางมาร่วมอาลัยคุณแม่งามทิพย์กันเนืองแน่นและในคืนสวดอภิธรรมคืนแรกโดยมีคุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์เดินทางมาร่วมงานตั้งแต่บ่ายสามอยู่ช่วยหยิบจัดของวางพวงหรีดจนถึงสามทุ่มซึ่งล่าสุดทางเพจช่องข่าวของคุณแจ็คกี้จักรินได้ออกมาอัปเดตบรรยากาศในงานสวดอภิธรรมของคุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์คืนแรกพร้อมกับลงแคปชั่นให้กำลังใจครอบครัวฉัตรบริรักษ์และชื่นชมความน่ารักของพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ระบุแคปชั่นว่าอาลัยรักแม่งามทิพย์แม่ชอบเพลงนี้สวยงามเสมอ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นทุกคนพอรู้ข่าวก็มาลาแม่มาให้กำลังใจบอยหน่องพัฒน์วันใหม่ความน่ารักคือพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์แกไม่ยอมกลับอยู่จัดพวงหรีดที่ศาลาสามจนสามทุ่มอยากบอกแม่ว่าทุกคนรักครอบครัวฉัตรบริรักษ์นะคะ อาร์ ไอ พี เรียกว่าโพสต์ดังกล่าวของคุณแจ็คกี้จักรินที่ได้เผยโพสต์ออกไปแล้วนั้นแฟนๆคอมเมนต์เนืองแน่นแสดงความเสียใจและสงสารจับใจน้องวันใหม่ เชื่อว่าจากนี้พี่ๆสามคนพร้อมจะโอบกอดดูแลน้องวันใหม่อย่างดีไม่แพ้กับคุณแม่งามทิพย์แน่นอนค่ะ ส่งกำลังใจแสดงความเสียใจอีกครั้งต่อครอบครัวฉัตรบริรักษ์ด้วยนะคะ
กลับมา
ไปวนมา
จัดพวงหรีดจนหมดงานแล้วอ่ะ
มากับพี่พรเหรอ
มันพัง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกแก๊ป
เดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับ
อะเอาเรียกแก๊ปเหรอ
ใช่ ผู้บริหาร
เป็นที่ไหนเนี่ย
ระดับกูอะระดับแก๊ป
ไม่อยากจะพูด
โอ้ย
เฮ้ยไม่เป็นไร
มาตั้งแต่บ่ายสามไม่กลับนาทีอะพี่ออมอืม